Tokisaki Kurumi ตัวละคร collab จาก Date A Live ที่ไม่ได้มีดีแค่หนึ่ง แต่ว่ามีดีเต็มทั้งหน้าจอ มาพร้อมกับชุดสุดสยิวที่จะทำให้คุณอยากจะเฮนชินเข้าไปในกระจก เมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับ คุรุมิจะทำการสร้างร่างโคลนออกมาทันทีหนึ่งร่างนะครับผม และทุกๆ 5 วินาทีคุรุมิจะทำการจ่าย 5 stack เวลาเพื่อสร้างร่างโคลนออกมาเพิ่ม โดยร่างโคลนนะครับจะได้รับ HP เท่ากับ HP ที่คุรุมิมีในขณะนั้น หากร่างโคลนถูกทำลายคุรุมิจะได้รับการ heal 2%ของ Max HP แต่ว่าถ้าหากคุรุมิถูกโจมตีจนถึงตายนะครับผมจะทำลายร่างโคลนที่มี HP สูงสุด และนำ HP 100%นั้นมาฟื้นฟูให้กับคุรุมิ ซึ่งถ้าหากว่าติดตั้ง Augment Module เมื่อร่างโคลนโดนโจมตีร่างโคลนจะเป็นอมตะนะครับ 0.5 วินาที แล้วก็ถ้าหากว่าจบการต่อสู้โดยที่ยังมีร่างโคลนอยู่บนสนาม คุรุมิจะได้รับ stack เวลานะครับ 5 อันต่อร่างโคลน1ร่าง แล้วก็ทุกๆ stack เวลา 5 อัน คุรุมิจะได้รับการฟื้นฟู HP 5% skill ต่อมานะครับผม ปราสาทกินเวลา คุรุมิจะได้รับ Fire Power นะครับเพิ่มขึ้น 15%และทุกๆ 5 วินาที คุรุมิจะทำการกางเขตแดนพิเศษนะครับที่เป็นวงแดงๆนั่นแหละ อยู่บนสนามนาน 3 วินาที โดยทุกๆ วินาทีที่มีศัตรูติดอยู่ในเขตแดน คุรุมิจะได้รับ 1 stack เวลานะครับผม โดยเขตแดนจะมีเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ 1. ถ้าหากว่ามีศัตรูติดอยู่ในเขตแดน 1 ตัวศัตรูจะถูกลด speed ลง 40%ถ้าหากมีศัตรู 2 ตัวติดอยู่ในเขตแดน เขตแดนจะได้รับเวลาเพิ่มขึ้น 1 วินาที และถ้าหากมีศัตรู 3 ตัวนะครับติดอยู่ในเขตแดนศัตรูทั้งหมดในเขตแดนจะมี speed เป็น0ซึ่งถ้าหากว่าติดตั้ง Augment Module มานะครับผม คุรุมิจะทำการโจมตีการันตี critical นะครับใส่ศัตรูทุกตัวที่มี speed เป็น0เป็นไงบ้างสำหรับ skill ของคุรุมิถูกใจกันหรือเปล่าให้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยล่ะ